สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาแนะนำการดูแลตนเองด้วยหลัก 3 อ 2 ส กันนะคะ แต่ก่อนอื่นที่จะมารู้จักหลัก 3 อ 2 ส เรามาทำความรู้จักกับโรคเรื้อรังกันดีกว่าค่ะว่าโรคเรื้อรังคืออะไร สำหรับโรคเรื้อรังนะคะ โรคเรื้อรังเป็นโรคที่ไม่ได้เกิดจากเชื้อโรค แล้วก็ไม่สามารถแพร่กระจายจากคนไปสู่คนได้ โรคเรื้อรังเกิดจากพฤติกรรมการดำเนินชีวิตของเรา การเกิดของโรคจะดำเนินไปอย่างช้าๆนะคะ ค่อยๆสะสมต่อเนื่อง และเมื่อมีอาการของโรคก็จะเกิดการเรื้อรัง และเสี่ยงต่อภาวะแทรกซ้อนได้ค่ะ สำหรับโรคเรื้อรังที่พบในประเทศไทยมากที่สุดนะคะ ได้แก่ โรคหลอดเลือดหัวใจ โรคเบาหวาน โรคความดันโลหิตสูง และโรคไขมันในเลือดสูง เป็นต้นค่ะ
เรามาทำความรู้จักกับโรคเรื้อรังเหล่านี้ไปพร้อมๆกันนะคะ โรคหลอดเลือดหัวใจนะคะ ส่วนใหญ่เกิดจากไขมันและเนื้อเยื่อสะสมในผนังของหลอดเลือด ทำให้เยื่อบุผนังหลอดเลือดชั้นในในตำแหน่งนั้นหนาตัวขึ้น หลอดเลือดจึงมีการตีบแคบลง ทำให้เลือดทำหน้าที่นำออกซิเจนไหลผ่านได้น้อย ส่งผลให้เลือดไปเลี้ยงกล้ามเนื้อหัวใจได้ไม่เพียงพอ จนกระทั่งเกิดภาวะกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือด ซึ่งมักจะทำให้มีอาการเจ็บหน้าอกเกิดขึ้นนั่นเองค่ะ โรคถัดมาคือโรคเบาหวาน โรคเบาหวานเป็นโรคที่เป็นภาวะเรื้อรังของการมีระดับน้ำตาลในเลือดสูง ซึ่งเกิดจากความบกพร่องของกระบวนการสร้างอินซูลิน หรือการทำงานของอินซูลิน ส่งผลให้กระบวนการดูดซึมน้ำตาลในเลือด เพื่อแปลงสภาพเป็นพลังงานของเซลล์ในร่างกายทำงานได้ไม่เต็มประสิทธิภาพ จนเกิดน้ำตาลสะสมในเลือดปริมาณมาก และเมื่อร่างกายอยู่ในสภาวะนี้เป็นเวลาต่อเนื่องยาวนาน จะทำให้อวัยวะต่างๆเสื่อมสภาพ จนเกิดโรคและอาการแทรกซ้อน เช่น โรคไต ตามมานั่นเองค่ะ
ต่อไปมาทำความรู้จักโรคความดันโลหิตสูงกันค่ะ โรคความดันโลหิตสูง ค่าที่ประเมินจากความดันที่ต้านอยู่ภายในหลอดเลือดในระหว่างกระบวนการไหลเวียนโลหิต ภาวะที่ตรวจพบว่ามีความดันโลหิตอยู่ในระดับสูงผิดปกติคือ มากกว่าหรือเท่ากับ 140/90 มิลลิเมตรปรอท อาการที่แสดงให้เห็นคือ ปวดศีรษะ ตาพร่ามัว จุกแน่นบริเวณลิ้นปี่ โรคไขมันในเลือดสูง คือโรคที่มีระดับไขมันในเลือดสูงกว่าค่าปกติ รวมถึงการมีระดับคอเลสเตอรอลสูงกว่าปกติ ซึ่งภาวะไขมันในเลือดสูง มีผลทำให้หลอดเลือดแข็ง ตีบ หรืออุดตัน ซึ่งเป็นปัจจัยเสี่ยงที่อาจก่อให้เกิดโรคหลอดเลือดหัวใจ โรคหลอดเลือดสมอง และอาการหัวใจวาย โรคไขมันในเลือดสูงมักเป็นผลที่เกิดจากการดำเนินชีวิตและโภชนาการที่ไม่เหมาะสม ภาพด้านบนเป็นภาวะไขมันในเลือดปกติ ส่วนภาพด้านล่างเป็นภาวะไขมันในเลือดสูง
หลังจากที่เราทราบถึงโรคไม่ติดต่อดังกล่าวแล้ว เราสามารถป้องกันหรือลดอาการแทรกซ้อนจากโรคเรื้อรังได้ โดยปฏิบัติตนตามหลัก 3 อ 2 ส แต่คุณสงสัยไหมว่า 3 อ 2 ส คืออะไร ถ้าสงสัยเราไปหาคำตอบกันเลยค่ะ 3 อ 2 ส เป็นหลักการดูแลตนเองให้มีสุขภาพดี ซึ่งประกอบไปด้วย อที่ 1 อ อาหาร อที่ 2 อ ออกกำลังกาย อที่ 3 อ อารมณ์ สที่ 1 ส สูบบุหรี่ และ สที่ 2 ส สุรา อที่ 1 อ อาหาร ในวัยผู้สูงอายุควรรับประทานอาหารให้ครบ 5 หมู่ ในปริมาณที่เหมาะสม เน้นอาหารที่มีแคลเซียมสูง มีโปรตีน และเป็นอาหารที่ย่อยง่าย โดยเฉพาะเนื้อปลาหรือถั่วชนิดต่างๆ ในส่วนของผลไม้ควรเป็นผลไม้ที่มีเนื้อนุ่มเคี้ยวง่าย เช่น มะละกอ กล้วยสุก และส้ม หลีกเลี่ยงการปรุงอาหารรสเค็มจัดหรือหวานจัด การปรุงอาหารให้เหมาะสมกับวัยผู้สูงอายุ คือการปรุงอาหารให้เปื่อยนุ่ม ง่ายต่อการเคี้ยว การย่อย และควรปรุงสุกใหม่ทุกมื้อ อที่ 2 อ อารมณ์ ในแต่ละคนจะมีอารมณ์ต่างกัน ทั้งมีความสุขและมีความเครียด ในการจัดการกับความเครียดนั้น ควรเลือกวิธีที่ท่านสนใจ ทำแล้วเพลิดเพลิน มีความสุข และรู้สึกผ่อนคลายอารมณ์ เช่น การหางานอดิเรกที่ชอบทำ การพักผ่อนให้เพียงพอ หรือการทำกิจกรรมฝึกสมอง เป็นต้น อที่ 3 อ ออกกำลังกาย โดยการเคลื่อนไหวกล้ามเนื้อในระดับปานกลางอย่างน้อย 30 นาทีต่อวัน หรือสะสมวันละ 10 นาที เช่น เดิน ปั่นจักรยาน รำมวยจีน เป็นต้น ทั้งนี้เพื่อความปลอดภัยต่อสุขภาพ อาจมีการปรึกษาแพทย์ก่อนให้ผู้สูงอายุออกกำลังกาย เพื่อให้เป็นไปอย่างเหมาะสมกับสมรรถภาพของผู้สูงอายุแต่ละคน สที่ 1 ส สูบบุหรี่ ไม่สูบบุหรี่ เพราะการสูบบุหรี่เป็นสาเหตุหลักที่ทำให้เกิดโรคมะเร็งปอด โรคมะเร็งกล่องเสียง และโรคหัวใจได้ สที่ 2 ส สุรา ไม่ดื่มสุรา เพราะการดื่มสุราทำให้เสี่ยงต่อการเป็นโรคมะเร็งตับ ความดันโลหิตสูง และเป็นสาเหตุหลักของการเกิดอุบัติเหตุ การดื่มสุรายังส่งผลกระทบต่อมะเร็งช่องปากและคอ ตับถูกทำลาย เกิดแผลในกระเพาะและลำไส้ได้
การนำไปใช้ โรคไม่ติดต่อน่ากลัวก็จริง แต่ทุกคนสามารถป้องกันได้ง่าย ๆ ด้วยหลัก 3 อ 2 ส ดังนี้ อที่ 1 อาหาร ทานอาหารแต่พอดี งดทานอาหารหวาน มัน เค็ม ควรมีผักหรือผลไม้ในอาหารทุกมื้อ อที่ 2 คือ ออกกำลังกาย ควรออกกำลังกายสม่ำเสมอ วันละครึ่งชั่วโมง อย่างน้อยสัปดาห์ละ 3-5 วัน อที่ 3 คืออารมณ์ ทำจิตใจให้แจ่มใส พักผ่อนให้เพียงพอ สที่ 1 คือไม่สูบบุหรี่ และหลีกเลี่ยงควันบุหรี่ และสที่ 2 คือ ลดการดื่มสุรา เบียร์ และเครื่องดื่มมึนเมา ที่สำคัญ ควรตรวจเช็คสุขภาพอย่างน้อยปีละครั้ง โดยเฉพาะการเจาะเลือด ดูค่าน้ำตาล ค่าไขมัน การทำงานของตับและไต การวัดความดันโลหิต สิ่งที่ควรทำบ่อยๆ เพื่อประเมินสุขภาพ คือการชั่งน้ำหนัก การวัดรอบเอวค่ะ การดูแลตนเองเป็นสิ่งที่สำคัญที่บางครั้งเราอาจมองข้ามไป ถึงเวลาแล้วที่เราควรหันมาดูแลและใส่ใจในการกิน การนอน และการออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ หากทุกคนสามารถปฏิบัติตนตามหลัก 3 อ 2 ส ได้อย่างครบถ้วน ก็จะทำให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง ทั้งทางร่างกายและจิตใจ ดังนั้นเราควรดูแลสุขภาพของเราตั้งแต่วันนี้ เพราะสุขภาพที่ดีหรือไม่ดีขึ้นอยู่กับพฤติกรรมของตัวเราเองนะคะ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ